ค่ะวันนี้ก็อยู่กับเมย์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่เราอยู่ที่เชียงใหม่นะคะทุกคนตอน
ตอนนี้เราก็มาแวะทานข้าวกันก่อน ก็จะมุมเดียวกับที่ปิดคลิปที่แล้วนะ
<laughs> ไปตะกี้
ก็อันนี้ก็เป็นร้านข้างทางง่ายๆนะ
ข้างทางใช่ครัวสุพินโอเคทุกคนร้านครัวสุพินก็คือเราขับมาเรื่อยๆจากทางม่อนแจ่มมาโป่งเดือดอะที่จะไปน้ำพุร้อนอะ
ครัวสุพิน อืม
แล้วเมย์ก็หิวข้าวไม่ไหวแล้วนะคะก็เลยแวะทานตรงนี้ก่อน
มันจะอยู่ก่อนถึงโป่งเดือดประมาณ10 กิโลนะ
ร้านโอเคเลยนะร้านใหญ่มากแล้วก็อาหารมีค่อนข้างหลากหลายให้เลือกตามส่งตามสั่งอะไรเงี้ย
นิดเดียว อืมหืม
แล้วก็ราคาไม่แพงอันนี้
อร่อยเผ็ด
กะเพราไข่เยี่ยวม้า40 ข้าวไข่เจียวหมูสับ40
อืม ให้ชิมแบบไม่
ยำวุ้นเส้น50
กินไข่
แล้วข้าวเป็นข้าวแบบข้าวสวยแบบดีๆอ่ะ
รสเนี้ย แซ่บ เธอน่าจะชอบแต่เผ็ดนะ
อ๋อ
อืม
กะเพราอย่างเยอะ
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่โป่งเดือด
และแล้วเราก็ถึงน้ำพุร้อนโป่งเดือดแล้วนะคะทุกคนก็ตะกี้ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ50บาทรถยนต์30บาทนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจขอตรวจใบเซอร์วัคซีนว่าเราฉีดวัคซีนมาแล้วใช่ไหม
เหมือนต้องรับวัคซีนครบแล้วนะน่าจะใช้เกณฑ์นี้แหละแล้วก็จำกัดแค่
150 คน
150 คนต่อวัน
ต่อวันก็คือเช็คอิน
ใช่
เราสองคนฉีดคนละ2เข็มเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เขาจะมีโซนน้ำแร่ใช่ไหมเขาบอกอาบน้ำแร่อะไรเงี้ยไม่เปิดก็คือเปิดเรียกว่ายังไม่เปิดก็คือแบบไม่ให้เราแบบลงไปแช่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
โซนออนเซ็น เปิดโซนแบบศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะก็เดินเที่ยวได้ดูน้ำพุร้อนดูบ่อน้ำร้อนได้นะประมาณนี้ นี่นะนี่ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติของเขา เขาก็จะมีป้ายบอก
มันไม่ใช่ต้นกล้วยอ่ะมันคือต้นอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
ใบต้นอะไรต่างๆป้ายมัน
ต้นเท่าขาใบวาเดียว
อ่าฮะ
คำตอบคือต้นกล้วยอ๋อต้นกล้วย
ก็ต้นกล้วยนั่นแหละ
<laughs> มันก็ชิลๆดีนะมันไม่มีคนอ่ะแล้วอากาศมันก็ดีอ่ะ
คือเหมือนทั้งอุทยานที่เราเข้ามา
มีแค่เรา
มีแค่เราสองคนนะฮะ มันเป็นวันธรรมดาด้วยแหละแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวออนเซ็นเนาะแบบคนปกติที่เขามาเขาก็อาจจะแบบอยากจะมาแช่น้ำร้อนแต่ตอนนี้เขาปิดไม่ให้แช่นะปึ๊บแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะป้ายก็จะบอกว่าอีกกี่ร้อยเมตรอีก400เมตรถึง
มันเป็นวันศุกร์
น้ำพุร้อนโป่งเดือด
เฮ้ยอะไร
เริ่ม
เฮ้ยทำไม
เหนื่อย
อยากเดินไม่ใช่เหรอ ไหนเราบอกว่าทริปนี้เราจะไม่ adventure ไม่ใช่เหรอ
เริ่มเหนื่อย
หลอกมาอีกแล้ว
<laughs> เฮ้ยแต่มันน่าเดินนะคือแบบเขาทำดีอะทางเดินอะไรเงี้ยมันสวย
แต่คือบันไดอ่ะมันถี่เว้ย
อุ้ยลื่น ระวังลื่น
มันก็เลย เมื่อย มันแบบขั้นมันแบบแค่เนี้ย
ให้ดูบันไดอีกที
มีนะตะกี้กินมาเยอะ
ใช่ ตอนแรกกะว่าจะมาฝากท้องในนี้นะ
พี่เอบอกว่าเดี๋ยวค่อยมากินไข่ต้มโอ้โห เมย์คงไส้ขาดก่อนอะไม่มีด้วยเหอะ
ใช่ไม่น่ามีแล้ว ใกล้แล้วอีก150 เมตร
อุ้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ว้าว มันน้ำพุไงก็ตามชื่อมันร้อนมากเลยนะระวัง
โอ้มันผุดผุดผุดอย่างเงี้ย
เคยเห็นแบบนี้ไหม
ไม่เคยไม่เอาเลย
โหมันมีไอร้อนเลยอ่ะอ้วน
เออ มันร้อนเข้าแบบร้อนเข้าหน้าเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เจ๋งนะ
เออเขาบอกว่า90 ถึง 100 องศานะ
อืม อันตรายนะเขาเลยไม่ให้เข้าไปไง
อุ้ยเหี้ยตกใจ
อันนี้ที่ทำไข่ออนเซ็นนะแต่เราไม่ได้เอาไข่มา
เฮ้ยร้อน หู ร้อน
<laughs>
เออร้อนเลยอ่ะ
ร้อนดิ
เฮ้ยตะกี้มันขับเข้าหน้าเว้ย
เออดูดิดูความผุด
เหมือนอบไอน้ำอ่ะ โห
โห ร้อนจริงร้อนจริง
เนี่ย
<laughs> เนี่ยเขามีป้ายเตือนเลยนะอันตรายห้ามเข้า น้ำพุร้อน อุณหภูมิ 90-100 องศานะครับ
มันก็ได้ตรงนี้แหละใครมันแหย่มือลงไปก็บ้าแล้ว
แต่ว่า
ไม่อ่ะ
มันจะมีกระชอน หย่อนไข่ได้ไงถ้าเกิดเรามีทำไข่นะ
เออ
นี่เขาก็บอกสูตร การทำไข่นะกี่นาทีได้ไข่อะไรไข่โป่งเดือด5นาทีไข่ต้มโป่งเดือดแบบ15นาทีจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนะ มันร้อนแรงจริงๆนะ แล้วกลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบไอแร่
หอมอ่ะมันรู้สึกดีอ่ะ
ใช่มันรู้สึกดี
เออมันรู้สึกดีอ่ะ
ดีมากๆแล้วยุงก็ไม่มาหาเราด้วยนะตรงนี้
<laughs>
ยุงก็กลัว
ยุงร้อน
ยุงร้อน
โหแล้วถ้าได้แช่น้ำอ่ะ โหคงจะฟินน่าดูเลยนะ
ถ้าแช่ออนเซ็นนะ
เออ
สุดๆคุ้มค่าเลย
นี่มีเปลือกไข่ด้วย
ใช่ใช่มีเปลือกไข่มีกลิ่นไข่ด้วยเหมือนคนทำไข่แตก
ใช่ไหมเนาะ ฉันก็ว่าแบบฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมมีกลิ่นไข่ด้วยอ่ะ
นี่นะ ตรงกลางจอตรงกลางจอเลยเนี่ยตรงกลางจอมีเปลือกไข่ นี่นะนี่เป็นความรู้เพิ่มเติมเขาก็มีป้ายบอกว่าใต้ผิวดินเนี่ยมันจะแบบอุณหภูมิสูงกว่าน้ำพุบนผิวดินเยอะมากเลยนะแต่บนผิวดินคือ90ถึง99หรือ100นะแต่ว่าใต้ผิวดินนี่170ถึง203
มันจะร้อนขนาดไหนวะ
ใช่ กำลังเดินกลับไปรถแล้วนะกี้ก็จะไป survey ตัวห้องพักกับบ่อออนเซ็นมานะแต่ว่าเดินลงไปไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันเดินลงไปอีกเยอะเลย
survey ด้วยสายตา
จริงๆที่พักเขาดีนะห้องพักเขาแบบ
ใช่
ดูดีเลยอ่ะ
ดูดีเลยอ่ะ <laughs> พูดพร้อมกัน เห็นไอไหม
ยอดเขาบนนั้นพร้อมไอหมอก
อืม
สวยมาก
ดูบ้านดิเออ
นี่บ้านพัก ดูดิ น่ารัก
เออคืนเท่าไหร่วะ
น่านอนมากเลย
ใช่
โหถ้าแบบนอนตื่นมาไปแช่ออนเซ็น
โอ้ยจะพูดทำไมเนี่ย
กินข้าว กินข้าวเสร็จกลับมานอนพักแป๊บนึงแล้วก็ไปแช่ออนเซ็นแล้วก็กลับมานอนโอ้โห
จะพูดในสิ่งที่
ครบลูปฟิน
เป็นไปไม่ได้ทำไม แค่คิดภาพตามก็
ไว้ ทุกอย่างดีขึ้นก่อนนะ แล้วค่อยมาจัดเต็มที่นี่
ดูนะทุกคนความม่วงของพี่เอนี่ตอนแรกที่เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราเดินมาเรื่อยๆตรงนี้ แล้วเราลงมาแล้ว50 เมตรแล้วเมย์บอกตรงนี้แหละมันต้องไปถึงนางบอกว่าไม่ใช่เราเลยเดินกลับขึ้นไปแล้วเราก็มาทางนี้ เสร็จแล้วเราก็แบงค์อยู่ตรงนี้เว้ยแล้วเราก็เดินลงมาตรงนี้แค่ตรงนี้เพราะว่าลงไปลึกแล้วเราเห็นแล้วมันมีอ่าง แล้วเราก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วตะกี้พี่เอจะพาลงมาทางนี้เว้ยแล้วค่อยอ้อมมาอย่างนี้ สรุปคือมั่วถ้าใครมาก็อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็กลับไปทางเดิมหรือไม่ก็ถ่ายรูปแมปไปแล้วก็เดินอย่างเงี้ย
เอ
ตรงเนี้ยมันจะไม่มีทางบอกอะไรเลยนะว่ากลับมาที่จอดรถ
อ มันก็น่าจะวนได้หมดแหละ
ตรงนี้มันไม่บอกอะไรเลยเว้ยเปิด Google Map แล้ว Google ก็ค้างเติ่ง
Google ไม่รู้จักแผนที่ที่นี่นะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเสียงน้ำตกอาจจะดังมากๆเมย์ไม่แน่ใจว่าเสียงเมย์จะสู้น้ำตกได้หรือเปล่านะก็ที่นี่คือบ้านธารกล่อมนะคะที่เราพักคือเขาเรียกว่าเป็นอะไรกระโจมบ้านเพียงดาวเนาะอันนี้ราคา 1,500 บาทนะก็จะมีแค่เต็นท์กระโจมเลยนะทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนั่งเล่นนะคะมีร้านให้กินหมูกระทะ เป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ ข้างในจะเป็นแบบเนี้ยเป็นมุ้งอ่ะก็สวยๆอ่ะเป็นเตียงเลยนะคะไม่มีแอร์ไม่มีตู้เย็น มีแค่พัดลมแล้วก็ขวามือด้านในจะเป็นห้องน้ำเนาะต้องบอกก่อนว่าโจทย์ของการมาทริปครั้งนี้เราคือต้องการพักผ่อนแบบธรรมชาติมากๆนะคะอันนี้ก็คือได้มาจากไปดูใน Facebook อะว่าแบบที่พักติดอันดับอะไรเงี้ยก็เลยมาเจอที่นี่แล้วก็เลยจองที่นี่เนาะส่วนอีก2ที่แรกอะ หามั่วๆเองแล้วก็ไปเจอแต่อันเนี้ยคือตั้งใจหาแบบจากติดอันดับอะไรอย่างเงี้ยนี่คือที่เนี่ยมีประมาณ10กว่าห้องพักมั้งเต็มหมดเลยนะคะตอนแรกเมกะจะแบบขอ upsize ขึ้นเป็นบ้านที่มันมีอ่างอาบน้ำอะสรุปก็คือเต็มเนี่ยอยู่ข้างๆอะเต็มขวามือก็เต็มเต็มหมดทั้งหมดเลยคือขายดีมากแต่เสียดายคือฝนตกหนักทำให้น้ำตกตอนนี้คือแดงมากนะนี่ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปเล่นน้ำได้หรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่ที่แม่กำปองนะ ก็ยังไม่ได้แบบลงไปถ่ายกับน้ำตกเลยอ่ะ ตอนนี้น้ำแรงมากเห็นชิงช้านี่ไหมทุกหลังจะมีชิงช้าอันเนี้ยไว้ให้ ทุกหลังจะมีของตัวเองลงไปเล่นน้ำได้ตรงนี้คือกิมมิคของเขาที่เป็นบ้านธารกล่อมก็คือเป็นที่พักที่ติดลำธารติดน้ำตกติดอะไรอย่างนี้เลยคือใครที่ต้องการมาแบบเสพติดธรรมชาติมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็น feel นี้เลยนะคะแล้วก็เนี่ยเราซื้อเก้าอี้มาเลยนะเว้ยซื้อมาเพื่อลงไปกางนั่งในน้ำตก นี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปเจอกันมื้อหมูกระทะค่ะ Good morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะวันสุดท้ายแล้ว
สี่แล้ว
วันนี้เราจะกลับแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลำธารเหรอ น้ำตกหรืออะไรสักอย่าง
เออลำธารนี่แหละ
อากาศก็เริ่มร้อนๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้ประมาณ 10 โมงแล้ว เมื่อเช้าก็เย็นเนาะ
อ่าเย็น
ตื่นมาก็ยังเย็นแล้วกลางคืนก็คือหนาวแบบเย็นทั้งคืนอากาศดี แต่ว่ามันจะมีความแบบ ฉ่ำชื้นอ่ะแต่มันไม่ได้เหม็นหรืออะไรนะ
นี่เราก็เปิดคลิปกันกลางน้ำนะนี่เราอยู่บนน้ำนะเสียงก็จะดังนิดนึงนะเพราะว่า
ฉ่ำๆชื้นๆ
มันเป็นเหมือนน้ำตกลงไปด้วย
น้ำมันเชี่ยวนิดนึง
ใช่น้ำไหลแรงมาก นี่ก็เหมือนน้ำใสขึ้นจากเมื่อวานประมาณนึงนะเมื่อวานสีแดงเลย
ใช่ เสียงเบาลงเยอะนะคะ
ใช่
เมื่อคืนที่นอนนี่คือ <laughs> รู้สึกตัวตื่นก็คือจะได้ยินเสียงน้ำตก
ไม่รู้ว่าเป็นฝนตกหรือว่าเสียงแม่น้ำนะ
เสียงดังมากจริงๆ เพราะว่าบ้านเราอยู่ตรงเนี้ย ใกล้แบบใกล้มากอ่ะ
เออ
เราก็ทานข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นพวก American breakfast ข้าวต้ม แล้วก็ไข่กระทะให้เลือกเนาะแล้วก็กาแฟโอวัลตินอะไรพวกเนี้ยทั่วไปตามปกติ
ใช่ ใช่ แล้วก็ส่วนกลางก็จะมีที่เลี้ยงน้องแมวเหมียวนะอยู่ในกรงก็ไปพูดคุยเล่นกับน้องได้นะฮะ
ใช่ ก็ใครที่ชอบน้องแมวก็จะมีให้
อือฮึ
ดูเยอะมากแมวเยอะมากนะ
อืม ขอไปเดินเล่นถ่ายรูปเก็บของก่อนนะครับบ๊ายบาย
เก็บของ โอเคค่ะ เราก็เช็คเอาท์ออกจากที่พักเรียบร้อยแล้วนะ ระหว่างออกมาจากบ้านธารกล่อมมันก็จะมีคาเฟ่อยู่คาเฟ่หนึ่งนะ เราก็เลยแวะที่คาเฟ่นี้นะคะ ถ้าพูดชื่อไปทุกคนต้องรู้จักแน่ๆ เพราะว่ามันเป็นคาเฟ่ที่แบบติดอันดับ search ค้นหาที่แบบคาเฟ่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่นี่ก็คือ Jungle The Cafe กึดช้างนะคะทุกคน สถานที่แบบบรรยากาศดีมากเลยอะ คอนเซ็ปต์เขาคือเป็นกาแฟหลักสิบ รสชาติหลักร้อย วิวหลักล้าน พอเรามาถึง วิวมันดีจริงๆ มันเป็นวิวแม่น้ำ ซึ่งมันก็คือลำธารเดียวกันกับที่บ้านธารกล่อมนั่นแหละ แต่ตอนนี้น้ำแดงมาก แดงกว่าที่บ้านธารกล่อมอีกนะ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรม activity เยอะแยะมากเลย เห็นว่ามีอาบน้ำช้าง เลี้ยงช้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพวกล่องแพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เราสั่งจะเป็นชาเขียวลาเต้เย็นนะคะ 1 อันนี้เป็นคาราเมลมาคิอาโต้ของโปรดของเมย์เอง อันนี้เป็นเครปเค้กจ้า เดี๋ยวไปกินกัน ร้านเขาเป็นแบบ open door เปิดกว้างมาก ที่เยอะ ที่นั่งเยอะ เออ อร่อยว่ะ อร่อย คาราเมลมัคคิอาโต้ 80 ชาเขียวลาเต้ 70 เครปเค้ก 101 คาราเมลมัคคิอาโต้อร่อย อร่อยเลย เข้มข้นเลยอ่ะ พี่เอชิม
เรียบร้อย เริ่มชิมโอ้อันนี้เขาแยก layer อาจจะต้องนิดนึง ชาเขียวเหมือนชาเขียวร้านทำน้ำปกติอะชาเขียวมะลิอะปะ
อ้าวเหรอ ชาเขียวมะลิเหรอ ไม่ใช่ชาเขียวที่เป็นมัทฉะใช่ไหมเออ
เออ
ชาเขียวมะลิทุกคน
ใช่
ก็มันชื่อชาเขียวไง โคตรอร่อยอ่ะ
กาแฟดี
เออ
โอเคก็ประมาณนี้ขอไปกินก่อนนะครับ
อ่ะ นี่ระหว่างทางจะกลับเราเจอสวนแม่แตง แอดอินทนินค่ะทุกคน ซึ่งตะกี้เราลอง search ดูใน map อะมันไม่ขึ้นเว้ย แล้วเรากลับรถมาแล้วเราเห็นพอดีแล้วแบบมันสวยมากอะแล้วก็มีคนมาถ่ายรูปนะคะ ให้ดูบรรยากาศ เห็นต้นสนไหม คือมันดีมากแก ใครแบบมาแถวๆนี้นะ แนะนำให้แบบว่าแวะมานะคะ แล้วก็มีคนแบบว่ากางเต็นท์นะทุกคนเนี่ยทุกคนเห็นตรงนั้นไหม เขาเป็นกลุ่มแคมปิ้งนะ คือแบบจริงจังเลยอะ เปิดเพลงด้วยนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เขาแบบจะกางเต็นท์หรือเปล่านะ เทเดน ว่าไงคะ พูดอะไรไหมคะ
ก็ร่มรื่นดี
ชอบเนาะ
บรรยากาศดีมาก
เนี่ยตอนนี้เที่ยง เที่ยงเท่าไหร่ บ่ายโมงว่ะ ไม่ใช่เที่ยง
ใช่
ตอนนี้บ่ายโมงแต่ไม่ร้อนนะทุกคน มันเป็นต้นไม้อะ มันเลยรู้สึกแบบว่าร่มเย็นอะ เออ แล้วก็เพิ่งมีคู่ใหม่มา เขามาเหมือนเขามีเต็นท์มาด้วยอะ เราว่าเขาน่าจะกางเต็นท์จริงจังนะ แต่ตรงเนี้ยไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรเลยนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกางเต็นท์นอนที่นี่กันจริงๆหรอ <laughs> เออ ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่เราก็แวะทานมื้อเที่ยงมื้อสุดท้ายที่เชียงใหม่นะคะ ทุกคนกับร้านประจำร้านเฮือนม่วนใจทุกคนนะถ้าใครเคยดูคลิปเมื่อปีที่แล้วจะรู้ว่าเมย์ชอบร้านนี้มาก เมื่อปีที่แล้วอ่ะเราก็มาทานร้านเนี้ยซ้ำ2รอบนะ รอบนี้เราก็ไม่พลาดที่จะกลับมา ซ้ำก่อนจะกลับกรุงเทพนะคะ เมนูที่เราสั่งก็คือไข่เจียวไข่มดแดง แกงเห็ดถอบใส่ยอดส้มป่อย แล้วก็ลาบคั่วหมู ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกินกันเลย รอบนี้เราสั่งแค่3อย่างเพราะว่าเรามากันแค่2คนนะคะ จะสั่งเต็มโต๊ะเหมือนครั้งที่แล้วไม่ได้นะ กินไม่หมด <chuckles> สั่งแต่เมนูโปรดนะจ๊ะ จริงๆที่นี่เขาแบบอร่อยทุกอย่างเลยนะ วันนี้เรามาเวลาบ่ายจะบ่ายสองแล้ว ก็แบบไม่มีคน ครั้งที่แล้วเราเคยมากินช่วงเย็นน่ะโหรอคิวประมาณชั่วโมงนึงอะ อร่อยเหมือนเดิม ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็มีไอ้นั่นนะข้าวซอยแม่สายที่วันก่อนเรามากินอะตะกี้ผ่านคนเต็มร้านเลย น่าจะเป็นวันนี้เป็นวันนี้เป็นวันเสาร์นะทุกคน คนน่าจะเริ่มแบบเยอะแล้วผิดกับวันแรกที่เรามากินข้าวซอยแม่สายวันนั้นนะไม่มีคนจะกินข้าวก่อนนะ โอเคค่ะทุกคนเราก็กำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับทริป 4 วัน 3 คืนที่เชียงใหม่ปี 2021 ของเราเนาะที่พักสุดท้ายก็จะเป็นบ้านธารกล่อมของคลิปนี้นะคะสำหรับที่นี่ราคาที่พักเขาอะเท่ากันทุกวันตลอดไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ บ้านที่เราพักก็คือบ้านเพียงดาว บอกไปแล้วหรือเปล่าว่า 1,500 บาทเนาะอันนี้คือถูกสุดนะคะสตาร์ทที่ 1,500 บาท แล้วก็กระเถิบไป 1,800 2,200 2,500 อะไรพวกเนี้ย signature ของที่บ้านธารกล่อมจะเป็น บ้านต้นไม้นะคะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ ก็ที่นี่จะเป็นอารมณ์ธรรมชาติธรรมชาติ น่าจะใกล้ธรรมชาติที่สุดนะ พี่เอคือบ่นเมย์ตลอดทั้งคืน ว่า อยากให้แฟนใกล้ชิดธรรมชาติมากใช่ไหม จัดให้ซะแบบ
มาครับ
ดังกว่าวูมาคอมูมากนะคะ ถ้าใครแบบ ไม่โอเคแบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่แนะนำให้มานะทริปนี้ก็เป็นเหมือนการแบบพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าเราสองคนนะจะอยู่กับธรรมชาติได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับเมย์อะเมย์โอเครับได้เมย์จะมีปัญหาแค่เตียงที่นอนเฉยๆมันค่อนข้างแข็งถ้าเทียบกับวูมาคอมูอันนั้นก็อย่างว่าแหละราคามันแพงทุกอย่างมันดีมันดีหมดเลย แต่อันเนี้ยมันราคาแบบกลางๆอะทุกคนดังนั้นมันก็จะได้มาด้วยความแบบ ไม่ได้แบบดีหรูหราอะไรมากมาย ก็งบเราเหลือแค่นี้อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ใครที่จะมาอยากให้แบบศึกษาเส้นทางให้ดีๆนะคะ เพราะว่า Google ก็แอบพาเราไปทางแบบชนบทลำบากนิดนึงเนาะแล้วแต่ว่ารถเราอะค่ะเป็น 4 wheel เราใช้เราพอดีเราถอยคันใหม่มาเป็น Mu X ทริปก่อนหน้านั้นเราเป็น Mazda 3 เราก็คิดว่าถ้าเป็น Mazda 3 เราก็อาจจะแบบไม่ค่อยรอดนะ อันนี้มันเป็น 4 wheel ก็เลยแบบไม่เป็นไร เพราะว่าบางจุดเป็นหลุมแบบหลุมเยอะมากจริงๆทุกคนเหมือนหลบหลุมพระจันทร์อุกกาบาตดาวอังคารอะไรอย่างนี้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ไปดูให้ครบทุกคลิปนะสำหรับทริปนี้น่าจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 คลิปเนาะตามวันที่พักก็คือ 3 ที่เนาะก็ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ครั้งหน้าคงไม่ได้ธรรมชาติขนาดนี้แล้วเพราะพี่เอดูไม่โอเค นางบ่นแบบ
ไม่ เราครั้งหน้าเราอาจจะต้องแบบมากับ ครอบครัวที่เป็นแบบมีคุณแม่เมย์ด้วยมีน้องสาวอะไรเงี้ยแล้วก็มีหมาด้วย